ยลโฉมภรรยาของคุณโอมค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านเนี่ยไปติดตามค่ะ ตอนนี้นะคะ ครอบครัวไฟเขียวแต่ยังไร้ในส่วนของกำหนดงานแต่งของโอม อัชชา รักหวาน 3 ปีกับแฟนสาวชาวเกาหลีพักจูฮี ซึ่งทางด้านของเจ้าตัวเองก็เข้าใจไม่ห่วงในการทำงาน พร้อมกับฟักต้นรักกับสาวชาวเกาหลีนาน 3 ปีค่ะ พระเอกหนุ่มโอมอัชชานามปาน ซึ่งแฟนสาวชาวเกาหลีนี้ช่วงนี้ฝ่ายหญิงก็ต้องอยู่เมืองไทยเพราะว่าติดปัญหาสถานการณ์ณปัจจุบันนั่นเองแหละค่ะทำให้ต้องอาศัยอยู่ในเมืองไทยไปก่อน ล่าสุดเองเจอหนุ่มโอมในงานบวงสรวงละครเลยสอบถามถึงเรื่องแฟน ความรักในตอนนี้ก็บอกเอาไว้ว่า ปกติดีครับยังอยู่ด้วยกันครับ ก็บินกลับไปไม่ได้ กลับไปเนี่ยก็ต้องกลับไปกักตัว เอาเป็นว่ายังคงอยู่ด้วยกัน แน่นอนคนเราก็ต้องคิดถึงบ้าน ถ้าเป็นเราเราก็คิดถึง เราก็อยากกลับแต่สถานการณ์เองมันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ก็รอเขา คือเขาเองก็ไม่ค่อยเข้าใจในช่วงแรกๆ เมื่อเขามาแล้วปรับสภาพเห็นวิธีการดำเนินชีวิตของเราเป็นแบบนี้ เขาก็เรียนรู้ไปอาจไม่ค่อยชินกับการทำงานของเรา จังหวะก็ขอให้ดีขึ้น มันไม่เชิงว่าเปิดตัวไกลๆหรอกครับ เพียงแต่ว่าอะไรที่สถานการณ์อะไรบางอย่างมันเอื้ออำนวย เราไม่ได้ปิดหรือว่าเปิด เราไปทานข้าวก็ไปปกติ มีคนเห็นหรือแค่ไม่มีใครเห็นแค่นั้นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่า เขาเป็นหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆค่ะ